สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญได้มีโอกาสมาเยี่ยมลูกอีกแล้วค่ะ ก็มาทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ลมแรงจังเลย <laughs> ได้ยินเสียงลมไหมคะ อากาศดีค่ะวันนี้แต่หนาวค่ะ ผ่านมา อันนี้เป็นทางขึ้น ขึ้นโรงพยาบาลนะคะ หน้าประตูพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเห็นว่ามันสวยดีก็เลย ถ่ายดอกไม้มาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้นี้ปลูกครั้งเดียว แล้วมันจะขึ้นทุกปีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเคยปลูกที่สวนเยอะมากเลยค่ะ ตอนสมัยที่ยังมีครอบครัวอยู่กับลูกกับแฟนนะคะ ยายเพ็ญทำดอกไม้จน เอ่อ <laughs> คือตานี่มองเห็นแต่ดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ คิดถึงสมัยตอน อยู่กับอดีตสามีอยู่กับลูกนะคะ ยายเพ็ญรักต้นไม้มาก เห็นอย่างนี้แล้วก็นึกถึงสมัยโน้นค่ะ สมัยที่เรายังอยู่ด้วยกัน ยายเพ็ญปลูกดอกไม้รอบบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ มี มีแบบเยอะมาก ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยยายเพ็ญหมดหลายพันโครนเลยค่ะ ซื้อทั้งดินซื้อดอกไม้ ใจรักค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องปลูกเอง ไม่ต้องทำเอง ชม สวนของคนอื่นค่ะ ยายเพ็ญไม่มีที่ปลูกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมีระเบียง ถ้าปลูกก็ปลูกใส่กระถางค่ะ เฉพาะหน้าร้อน หน้าหนาวก็ขนทิ้งค่ะ <laughs> สวยมากเลยค่ะ อันนี้ป้ายก็บอกว่าห้ามทิ้ง เศษบุหรี่ ห้ามเหยียบห้ามย่ำ <laughs> ป้ายก็บอก แต่ปลูกหลายๆปี ดอกมันก็จะไม่โตค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญเคยปลูกแล้วค่ะ ถ้าปลูกหลายปีไม่ดูแล ไอ้หัวมันอะ หัวมันก็จะเล็กลงเล็กลงและดอกมันก็จะเล็กลงเล็กลง ถ้าขยันนะคะเพื่อนๆ ความชำนาญของยายเพ็ญที่เคยปลูกมา เอาหัวมันขึ้น ถ้าไม่เอาขึ้นทุกปี ก็เอาขึ้นปี เว้นปีก็ได้ค่ะ เพราะว่า หัวมันจะได้สมบูรณ์ แต่เราก็ต้องเอาลงไปฝังทุกครั้ง เอามันขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาไปฝังค่ะเพื่อนๆ แต่ก็งานเยอะอยู่ค่ะ ถ้าจะดูแลให้ดีนะคะ ไม่งั้นก็ปลูกทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง แต่มันจะเล็กๆๆๆลงไปทุกปีค่ะเพื่อนๆ โอ้เสียดาย <laughs> นึกถึง นึกถึงอดีตค่ะ เห็นดอกไม้แล้วนึกถึงอดีต มีความสุขอยู่กับครอบครัว อยู่กับสามี ตอนที่อยู่ด้วยกันเรามีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้มาเยี่ยมลูกก็เจออดีตสามีค่ะ ยายเพ็ญกำลังจะออกนอกประตู มันสวนทางกันนะคะ <laughs> เขาก็ตามยายเพ็ญไป <laughs> ตามไปบอกว่าฉันมีอะไรจะพูดด้วย <laughs> ก็เสียงก็ทะมังทะมังอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่ยายเพ็ญก็ไม่ได้ตอบอะไรหรอกค่ะ <laughs> เออทุกวันนี้ก็ยังไม่ตอบเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไปดูอาการของลูกสาว ก็ไม่รู้ว่าจะเจอพ่อของเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เจอมันก็ดี เพราะว่าจะได้ไม่ต้องอึดอัดใจเนาะ ตอนนี้ก็ไปเยี่ยมลูกสาวเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กลับบ้านเลยค่ะ ลมแรงจังเลยค่ะ ลมเข้าวิดีโอแรงมากเลย <laughs> ดอกไม้ ไปแล้วนะจ๊ะดอกไม้นะ สวย <laughs> อำลาดอกไม้ <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ กลับบ้าน ดูสิคุณชายเข้าบ้านหรือยัง เขาออกไปข้างนอกค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยลมเข้ากล้อง ได้ยินเสียงลมไหมคะ แรง อากาศดีดีแต่ทำไมมันไม่ร้อนสักที มันหนาว แต่เป็นหนาว ควรจะร้อนได้แล้ว แดดก็ออกดีดี แต่อากาศเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ก็ได้ไปเยี่ยมลูกแล้วค่ะ ลูกเอ่อลืมตา ไปอยู่ตั้งนานเขาก็นอนเงียบ แล้วพนักงานเขาก็ฉีดอาหารใส่ท้องทีละนิดทีละนิด เพราะว่าร่างกายเขาไม่ค่อยจะรับอาหาร เขาก็ให้แต่อาหารเบาๆอะค่ะ พ่อก็นอนนิ่ง เขาก็นอนเงียบนอนสนิทเลยค่ะ ตั้งนาน พอยายเพ็ญจะออกมา ลืมตาค่ะ แต่เขาไม่ทัก แต่เขาไม่ทักทาย แต่อย่างน้อยก็เห็นแม่ไปเยี่ยมเนาะ เออ วันนี้ก็ไม่ได้ปะทะกับอดีตสามีค่ะ ก็ไม่เป็นไร ยายเพ็ญก็หนักใจอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ กับเพื่อนๆ โอ้ยขอโทษทีสะอึกด้วยค่ะ สมสะสะอึก <coughs> แต่พูดไปแล้วก็มี เอฟ ซี ถามยายเพ็ญเหมือนกันค่ะว่า พ่อยายเพ็ญเคยเน้นว่าอยู่กับอดีตสามีก็มีความสุขดีค่ะ แล้วมี เอฟ ซี ถามมาว่า เอ่อ แล้วเลิกกันทำไม อะไรเงี้ย มัน มันเป็นคำถามที่ง่ายค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าคำตอบมันไม่ ไม่ง่าย อืม คำตอบมันไม่ง่าย ยายเพ็ญต้องขอดูรถก่อนค่ะ เพราะว่าต้องข้ามถนน ถึง เรามีความสุข แต่ก็เลิกกันได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเหตุผลมันมีหลายอย่าง ถ้าจะบอกว่า แบบ เป็นคำ คำเดียวเลย เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วมัน มันไม่ตรง มันไม่ตรงประเด็นค่ะเพื่อนๆ เราอยู่ด้วยกันนาน แล้วปัญหาเล็กๆน้อยๆ มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าสะสมก็ได้ เอิ่ม แต่ความจริงน่ะ ยายเพ็ญก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายายเพ็ญออกมาทำไม ถ้ายายเพ็ญจะตอบ เอฟ ซี แบบ แบบที่อย่าง อย่างเข้า อย่างเข้าใจ อุ้ยดอกไม้ โอ้ย ขอดูดอกไม้ก่อนนะคะเพื่อน ดอกไม้ที่กินได้ ขอแป๊บเดียว แป๊บเดียวค่ะ <laughs> อู้ถ่ายต้น ต้นผักกุ่มค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ต้นผักกุ่มถ่ายอย่างนี้เลยค่ะ กล้องขึ้นไปอย่างนี้เลย ดอกงามงาม แต่อยู่ในกล้องไม่รู้ว่าจะงามหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แต่ที่ยายเพ็ญมอง อย่างเงี้ยน่ะ งามงาม มันเหลืองอลาม ไม่มีใบมีแต่ดอกค่ะ เล่าต่อค่ะเพื่อนๆว่า ยายเพ็ญจับความไม่ได้ ที่ตอบได้ก็คือ เอ่อ ที่ตอบได้ก็คือ เราอยู่ด้วยกัน เรารักกันมาตลอด ปัญหาเล็กๆน้อยๆมันมีกันทุกคนค่ะเพื่อนๆ มันเป็นปกติ แต่ว่า ยายเพ็ญขอตอบนะคะว่า มันจะ เป็นคำตอบง่ายๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือยายเพ็ญหาคำตอบไม่ได้ คำตอบที่ยายเพ็ญอยากจะตอบคือเอ่อ เรามันหมดหมดบุญด้วยกันค่ะ หมดบุญด้วยกัน มันเหมือนกับว่า บุญสัมพันธ์ที่เราสร้างมาด้วยกัน มันสุดแค่นั้นค่ะ ตามที่ยายเพ็ญ จะเปรียบเทียบที่มองเห็นในสายตาของยายเพ็ญ เองนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเดินสะพานมาด้วยกันค่ะเพื่อนๆเราเดินสะพานมาด้วยกันแล้วมันเป็นเป็นเหมือนสะพานไม้ ข้ามแม่น้ำค่ะเพื่อนๆเราก็ข้ามด้วยกันมาด้วยดีแล้วก็เรา เราผ่านปัญหาและข้ามสะพานมา ด้วยกันด้วยดีตลอดเส้นทางชีวิตที่มองอ่ะมองดูต้นไม้ค่ะเพื่อนๆมันงามขอโทษทีนะคะมันงามมันสีสันมันโอ้ยมันมันงามมากเลยค่ะ เป็นช่วง เป็นช่วงดอกไม้ อุ้ยมันงามค่ะเพื่อนๆ <laughs> อย่าเป็นหลงดอกไม้ชอบดอกไม้ มันงามหูงามตา นั่นเลยค่ะเดินสะพานไปด้วยกันจูงมือจูงมือกันเดินนี่แหละ ด้วยความรัก แล้วอยู่ๆสะพานที่เราเดินนั้นมันมันเหมือนกับว่ามันตัดอย่างนี้ค่ะ มันตัดอนาคตของความรักของเรา ที่ยายเพ็ญเห็นในจิตนะคะ สะพานมันตัดอนาคตของเราคือเราเดินสะพานไปไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่ามัน บุญสัมพันธ์เรามันแค่นั้น เราก็เลยหยุดแค่นั้นยายเพ็ญก็เลยแยกออกมา แยกออกมาจากแก ทั้งทั้งที่ เรารักกันอยู่ ใช้ว่า ใช้คำว่าเรารักกันอยู่ ไม่ใช่ยายเพ็ญฝ่ายเดียว ไม่ใช่แฟนฝ่ายเดียว ยายเพ็ญก็งงค่ะ แต่ยายเพ็ญก็ออกมาค่ะ คำตอบก็คือ เรา หมดบุญซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือคำตอบ เป็นการเน้นค่ะ เพราะว่าตัวแกเอง ก็ถามยายเพ็ญ ทำไมเธอทิ้งฉันไป ทำไมเธอเธอเธอทิ้งฉันไปก็ถามอยู่นั่นแหละ พอยายเพ็ญตอบแก ไม่มี ไม่มีคำตอบค่ะเพื่อนๆ ตอบคำไหนก็ไม่ถูกใจตอบคำไหนก็ไม่ถูกใจ พูดตรงแล้วก็ไม่ถูกใจ พูดยังไงก็ไม่ถูกใจมันเหมือนกับว่ายายเพ็ญโดนบังคับให้ พูดในคำที่เขาอยากจะให้ยายเพ็ญพูด อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ยายเพ็ญพูดไปอย่างที่เขาอยากจะให้ ยายเพ็ญพูดเขาจะจับมาใช้กับยายเพ็ญเลยค่ะ ยายเพ็ญรู้ว่า เขาอยากจะให้ยายเพ็ญพูดอะไรแต่ยายเพ็ญไม่พูด นี่แหละค่ะแกก็ตามหาคำตอบอยู่ ตอนที่ยายเพ็ญย้ายออกมายายเพ็ญมีความคิดอีกอย่างหนึ่ง แต่ความจริงเป็นอีกอย่างหนึ่ง พูดไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีเหตุมีปัจจัย ตอนที่ อยู่กับแกมีครอบครัวอยู่กับลูกกับครอบครัว เป็นครอบครัวกันอยู่ นานๆยายเพ็ญเข้าวัดที ไม่ค่อยได้เข้าวัด เข้าใจแต่ทางโลก ส่วนทางธรรมน่ะเข้าไม่ถึงค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ได้ไปบวชชีพราหมณ์ ครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง จำไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไปทำบุญตามปกติทั่วๆไป ที่เขาเรียกกันว่าทำบุญนั่นแหละค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่ไม่รู้จักคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าลึกซึ้ง ไม่ค่อยได้ฟังธรรมะ ยายเพ็ญไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเพิ่งจะรู้เรื่องพระเรื่องเจ้า หลังจาก ที่ยายเพ็ญย้ายออกมาจากแก พอยายเพ็ญไตร่ตรองดู มันเหมือนกับมันมีเหตุมีปัจจัยค่ะเพื่อนๆ ที่จะให้ยายเพ็ญออกมา แต่อันนี้ยายเพ็ญขอคิดเองค่ะว่า ยายเพ็ญออกมาเพราะ เพราะ โอ้ ไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญออกมามันเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของยายเพ็ญน่ะ จะจะให้ยายเพ็ญเอาบุญไปต่อยอด มันเหมือนกับว่า อ่าบุญยายเพ็ญน่ะน้อย มันเหมือนกับว่าจะให้ยายเพ็ญไปต่อยอดจริงๆค่ะมันเหมือนกับว่า ให้โอกาสยายเพ็ญเข้าวัด ก็ ยายเพ็ญไม่เคยรู้เรื่องพระเรื่องเจ้าเลย พอออกมาจากแกก็ ไปวัด ไปวัดเกือบทุกวีคเอนด์ มันก็เหมือนกับว่า ยายเพ็ญได้เปิดหูเปิดตาในเรื่องพระพุทธศาสนา แล้วก็เข้าใจลึกซึ้งขึ้นค่ะเพื่อนๆ นี่แหละยายเพ็ญถึงได้คิดว่าอาจจะ เป็นเพราะว่ายายเพ็ญอะ บุญน้อย แล้วก็บุญเก่า ให้ บุญเก่าน่ะนำหนุนให้ยายเพ็ญ ให้เอาบุญที่เหลืออยู่นี้ไปต่อบุญให้ตัวเอง อันนี้ยายเพ็ญคิดเองค่ะ ยายเพ็ญเริ่มจะเข้าวัด หลังจากยายเพ็ญห้าสิบปีไปแล้ว เพิ่งจะรู้จักพระรู้จักรู้จักเจ้าครึ่งคนแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงได้ พบเจอและลึกซึ้ง ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ลึกซึ้งของยายเพ็ญนะมันมันยังตื้นอยู่ค่ะ เพราะว่า ยายเพ็ญรู้ว่า มีอะไรเรียนรู้ อีกเยอะแยะเลยค่ะ และตอนนี้ยายเพ็ญก็มีมีแฟนและอยู่ด้วยกันแล้ว แต่กว่าที่จะมาเจอแก ก็อยู่คนเดียวมาหกปีค่ะ ตั้งแต่ย้ายออกมาจากพ่อเด็ก ก็เพิ่งจะเจอแก ก็ย้ายเข้าไปหาแกเลย ก็ที่เป็นแฟนกันทุกวันนี้ แต่ยายเพ็ญก็โชคดี ความรู้สึกว่าชีวิตของยายเพ็ญน่ะมันจะดีไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่าง มาช่วยหนุนยายเพ็ญให้ดีขึ้น ยายเพ็ญเป็นผู้ที่โชคดี ความจริง ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะเพื่อนๆสงสัยมาอยู่กับอดีตสามีทำไมยายเพ็ญออกมา ยายเพ็ญไม่รู้จะตอบยังไงให้ฉะฉาน แล้วก็ให้ชัดถ้อยชัดคำ มันก็ มีแค่นี้เลยค่ะคำตอบ คำตอบคือ ยายเพ็ญจะ เข้าไปในทางพระพุทธศาสนา เข้าวัด แล้วก็ไม่คิดว่า ตัวเองจะมีแฟน ยายเพ็ญคิดว่าจะอยู่คนเดียว ตลอดชีวิต นี่แหละค่ะเพื่อนๆ หากยายเพ็ญพูด วกไปวนมา หรือลืมบ้าง ก็ขอโทษขออภัย เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ เพราะว่า <laughs> ยายเพ็ญพยายามค่ะ ความจริงยายเพ็ญก็ไม่อยากจะ เน้นอดีตสามีเท่าไหร่ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว เพราะว่าเราก็มีความสุขดีตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เขาเป็นแฟนที่ดี เป็นพ่อที่ดีของเด็ก แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ โอ้ยขอนั่งที่ม้าสักหน่อย คำตอบของยายเพ็ญไม่รู้จะตอบเพื่อนๆยังไงดี กลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจ กลัวเพื่อนๆสับสน เพราะว่ายายเพ็ญก็เข้าใจ เอ่อ ความในใจของยายเพ็ญเองค่ะเพื่อนๆ แต่ ยายเพ็ญอาจจะ อธิบายไม่เก่งค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะ <laughs> อยากจะพูดเก่งจังเลย เห็นคนอื่นเขาพูดเก่ง ก็อยากจะพูดเก่ง ฉะฉานเข้าใจง่าย ข้อสรุป ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ จากคำถามว่าแล้วออกมาจากแฟนทำไม ข้อสรุปว่า ออกมาจากแฟน เพราะว่า สะพาน มันสุดแค่นั้นค่ะ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีหรือกระจ่าง สำหรับเพื่อนๆ หรือบางคน แต่พยายาม หาคำตอบ ที่กระจ่างและแบบ ยังไงอะ ที่เข้าใจง่าย แต่ยายเพ็ญเข้าใจตัวเองเพียงแต่ว่า พูดไม่ถูกค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ไปเยี่ยมลูกสาวมา ก็ได้ออกมาข้างนอกบ้างวันนี้ อากาศก็ดี ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะเพื่อนๆ และยายเพ็ญขอขอบพระคุณ มากๆค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตาม ชมและรับฟัง แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขสวัสดีสุขกายสุขใจ ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ